โรงเรียนบ้านเมืองแปงเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เป็นโรงเรียนประจำตำบลเมืองแปง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบแปด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเมืองแปง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในพื้นที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียน สองร้อยสี่สิบสอง คน ปัจจุบันมีนายคงศักดิ์ชื่นจิต ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ แบ่งการบริหารงานเป็นสี่ฝ่ายงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ จำนวน หก คน โดยมีนางสาวถายิกาชุ่มมงคล เป็นหัวหน้าฝ่าย กลุ่มบริหารงานบุคคล จำนวน หก คน โดยนางสาวภัทราพรหมูคำ เป็นหัวหน้าฝ่าย กลุ่มบริหารงานงบประมาณ มีจำนวน สี่ คน โดยนางสาวสวนีอินทิปวง เป็นหัวหน้าฝ่าย กลุ่มบริหารงานทั่วไป มีจำนวน เจ็ด คน โดยนายชวลิตปิ่นแก้ว เป็นหัวหน้าฝ่าย มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนทัศน์เด็กและผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ตามมาตรฐาน มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสา พัฒนาทักษะอาชีพ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน อัตลักษณ์ เรียนดี มีจิตอาสา พึ่งพาตนเองได้ เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น น่าเรียน สีประจำโรงเรียน สีชมพู ดำ สีชมพูหมายถึงความร่าเริงแจ่มใส นุ่มนวล อ่อนโยน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจดี มีมิตรภาพ สีดำ หมายถึงความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่น น่าเชื่อถือ และจริงจัง เชี่ยวชาญเป็นทางการ
โรงเรียนบ้านเมืองแปงได้สนองนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งในเรื่องทักษะอาชีพโดยจัดให้มีโครงสร้างในหลักสูตรจัดสรรงบประมาณในแผนปฏิบัติราชการประจำปี โดยใช้นวัตกรรม ที่เราเรียกว่าศาสตร์พระราชาสู่บันไดหกขั้นในการขับเคลื่อนกิจกรรมทักษะอาชีพเพื่อให้ผู้เรียนเกิดห้าทักษะและหกคุณลักษณะที่ควรเกิดในกิจกรรมทักษะอาชีพ
ห้าทักษะได้แก่ การสื่อสาร กระบวนการทำงาน การแก้ปัญหา แสวงหาความรู้ และการจัดการ หก คุณลักษณะได้แก่ ความซื่อสัตย์ ความขยันและอดทน ความรับผิดชอบ ความเสียสละ มีระเบียบวินัย และมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพที่ทำ นำมาบูรณาการ ศาสตร์พระราชาสู่บันไดหกขั้น เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนการสอนของครู ผู้เรียนในกิจกรรมทักษะอาชีพ โดยใช้วิธีการบูรณาการศาสตร์พระราชาสู่บันไดหกขั้น
การออกแบบและแนวทางในการพัฒนาตัวนี้นะครับ มาดูขั้นที่หนึ่ง ให้ความรู้พื้นฐานตัวนี้ บ่งบอกถึงเป็นการเข้าใจ ขั้นที่สองเลือกหัวข้อที่สนใจเป็นการที่บอกว่าเป็นขั้นเข้าถึง ส่วนขั้นที่สามการวางแผน ขั้นที่สี่ลงมือปฏิบัติ ขั้นที่ห้าการนำเสนออภิปราย ขั้นที่หกวัดประเมินผล ตัวนี้เราถือว่าเป็นการพัฒนาทุกขั้นบันไดก็มีกระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการกำกับติดตาม ในเรื่องการเข้าใจ มีองค์ประกอบทั้งหมดอยู่สี่องค์ประกอบนะครับ ตัวที่หนึ่งดูการใช้ข้อมูลที่มีอยู่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ขั้นที่หนึ่งให้ความรู้พื้นฐาน อันนี้ก็เป็นการสำรวจ สำรวจความ ต้องการเรียนทักษะอาชีพนะฮะ แล้วก็ตัวที่สองคือ เป็นกระบวนการหาความรู้ในเรื่องของทักษะและคุณลักษณะ องค์ที่สองการใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ อันนี้ก็ไปดูผลของกิจกรรมทักษะอาชีพปีที่ผ่านมาและมาทำ เอ อาร์ เพื่อสะท้อนผลนะฮะในการตัดสินผลการเรียนและรูปแบบต่างๆ ว่าเราต้องมีการปรับปรุงอะไรไหม ตัวที่สามการวิเคราะห์และวิจัย อันนี้เป็นการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน คุณครูก็นำมาวิเคราะห์นะครับ เพื่อคลี่ในตัวชี้วัดที่มันแข็ง จุดที่มันอ่อนนะฮะ ตัวที่สี่ การทดลองจนได้ผลจริง อันนี้ก็คือไปดูในเรื่องของทักษะที่ประสบความสำเร็จ ตัวที่สำเร็จเราก็มีการส่งเสริมแล้วก็หาจุดเด่น นะครับ ขึ้นมาโชว์ ส่วน จุดที่เราควรจะพัฒนาหรือแก้ไข อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดด้อยหรือทางออกอันหนึ่งเราก็ใช้วิธีการ ศึกษาดูงาน การเข้าถึง มีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมดอยู่สามองค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่งการระเบิดจากข้างใน ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นที่สองนะครับ ก็คือดูหลักสูตรทักษะอาชีพ ตัวนี้เราก็มีการทำหลักสูตรแต่ละทักษะอาชีพนะครับ มีโครงสร้างเวลาเรียนของทักษะอาชีพ องค์ประกอบตัวที่สองการเข้าผู้เรียนก็คือเลือกทักษะอาชีพตามความสนใจ ตัวที่สามก็คือการสร้างปัญหา หรือการสร้างปัญญานะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ จัดการเรียนการสอนคือทำแผนการสอนตาม แต่ละทักษะอาชีพ ต่อไปไปดูในเรื่องการพัฒนามีองค์ประกอบทั้งหมดอยู่สามองค์ประกอบ ตัวที่หนึ่งเริ่มต้นด้วยตัวเอง ตัวนี้เป็นขั้นบันไดที่สามคือการวางแผน องค์ที่สองพึ่งพาตนเองได้ อันนี้ก็เป็นขั้นที่สี่เป็นการลงมือปฏิบัตินะครับ ขั้นตอน บันไดที่สามที่สี่นี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการเรียนการสอนทักษะอาชีพ ส่วนองค์ประกอบที่สามต้นแบบการเผยแพร่ อันนี้เป็นขั้นที่ห้าคือการนำผลงานไปเสนออภิปรายคือผลที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวที่หกขั้นที่หกนะครับการวัดประเมินผลตัวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการตัดสินผลการเรียนมีการ นำเผยแพร่ในการเปิดบ้านวิชาการนะครับและการประกวดทักษะอาชีพที่ประสบผลสำเร็จแล้วก็มีการเผยแพร่ในระดับกลุ่มในระดับอำเภอระดับประเทศต่อไป
ผลที่เกิดจากการจัดกิจกรรมทักษะอาชีพของนักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองแปง สามารถนำผลผลิตที่ได้ออกจำหน่าย และนำผลผลิตไปจัดเป็นอาหารกลางวัน ให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวันอย่างทั่วถึงและเพียงพอ และสามารถนำไปต่อยอดในการหารายได้เสริมในอนาคตได้อีกด้วย ด้านความโดดเด่น ในด้านนักเรียน มีผลการประเมินทักษะในการประกอบอาชีพสูงกว่าปีที่ผ่านมา มีผลการประเมินคุณลักษณะของผู้เรียนสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ในด้านครู ได้รับเกียรติบัตรครูผู้รับผิดชอบโครงการ ออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง ในด้านผู้อำนวยการ ได้รับเกียรติบัตรผู้รับผิดชอบโครงการ ออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง ในด้านสถานศึกษา หนึ่ง ได้รับโล่เกียรติคุณโครงการ ออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง สอง ได้ร่วมจัดนิทรรศการออนไลน์ตามโครงการ พัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในเขตพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และด้านชุมชน เผยแพร่ผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยมในการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการส่งเสริมทักษะอาชีพในสถานศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่